สวัสดีครับ คุณป้าครับ
ดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อป้าอรวดีฉัตรทันค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่อยู่ภูเก็ตค่ะ
ป้านี่ก่อนที่จะมาดื่มน้ำพระพรเห็นว่าเป็นโรคอะไรมันเยอะแยะหลายโรคเลยเหรอครับ
น้ำท่วมปอด
อืม
เป็นโรคไต
โอ้
ผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจรั่ว
โอ้โห
แล้วก็ผ่าตัดตาต้อกระจกสองข้างค่ะ
โอ้
แล้วก็ไม่มีแรงมันเหน็บชาสองข้างมือสองข้างขา
อืม ก็คือหลังจากผ่าอะไรมาหมดแล้วนะตอนหลังมาคือมันทรุดใช่ไหม
มันมันทรุดลงค่ะ
ทรุดลงไม่มีแรงเลย
ไม่มีแรง
เห็นบอกว่า
ข้าวข้าวหม้อเดียวก็หุงไม่ได้ ยกหม้อข้าวไม่รอดเลย
คิดว่าตัวเองไม่รอดเลยเหรอตอนนั้น
ไม่รอดเนี่ยค่ะเตรียมตัวตายแล้วค่ะเนี่ย
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นี่คือ
กาสมบัติจะไปตายแล้วค่ะเนี่ย
ทรัพย์สมบัติที่เตรียมไว้นะ
กาเมื่อก่อนมันอยู่มันอยู่ที่ลาวเนี่ยเปลี่ยนไว้ก็พับพับพับ
โอ้อันอันนี้เตรียมเพื่อจะไปวัดใช่ไหมนี่
กาจะตายแล้วอ่ะ
เอาไป <laughs> พูดง่ายว่าเอาไปเผาพร้อมเราว่างั้นเถอะนะ
ใช่ใช่บอกลูกลูกก็ถามว่าแม่แล้วผ้าไปไหนหมดแล้วอยู่ในกล่องหมดแล้วถ้าแม่ตายก็พาไปหมดเลย
โอ้โห โอ้ยใคร
มีผ้าถุงผ้าถุงก็เกี่ยวหมดแล้วนี่นี่
ผมไม่เคยเจอครั้งแรกนะครับนี่
นี่นี่นี่ไม่โตแล้วลูกเนี่ยแต่นี่เอามาใส่ตอนพี่เขยเสีย
คือ คือยังไงว่าคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้ว
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
โอ้โห
ไม่รอดลูกรอดเสีย
แล้วตอนนั้นอารมณ์เป็นยังไงตอนนั้นคิดไงเครียดไหม
ไม่เครียด
ไม่เครียดเลยนะ
ไม่เครียด
พร้อมจะตายแล้วไม่สนใจช่างมัน
เพราะจะตายแต่คิดว่าถ้ามีบุญขอให้ขอให้ ให้สู้ขึ้นมาให้ให้มีสติปัญญาขึ้นมาจะได้ทำงาน
อธิษฐานจิตเลยใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยบุญก็บุญก็สัมพันธ์กับป้าสาวใช่ไหมฮะ
ค่ะ มาเจอ ป้าสาวฝากน้ำมาให้ป้ากินเนี่ยน้ำ
โอ้ ป้าสาวนี่ใช่ไหมครับเป็น
น้ำเนี่ยป้าสาวเนี่ยค่ะ
รู้จักกันมาก่อนใช่ไหมครับป้าสาว
สามสิบปีแล้วค่ะ
โอ้รู้จักกันมานานเนาะบุญสัมพันธ์กัน
จ้ะ แกก็
ฝากน้ำให้กินเลยฮะ
ฝากน้ำกับลูกน้องแกแหละเกี่ยวเอามาให้ต้อยป้าสาวฝากน้ำมาให้น้ำอะไรอีกอ่ะ
เออ เออ
โอ้ยตายหาแล้วกินแพ็คตั้งสองตั้งสามร้อยสี่ร้อยลูกไม่ใช่ว่าเราไม่มีตังค์ซื้อแต่ถ้าเราไปซื้อน้ำกินน่ะ
เออ อ่า ครับ
เราห่วงข้าวก่อนเลย
อ่าหลังจากดื่มน้ำแล้วเป็นยังไงครับ
แล้วบอกโอ้ เออป้าสาวให้ก็กินทุกวันเลยกินกิน
กินทุกวันเลย
ก็เอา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 ขวดน้ำมา
ครับเออ
ก็ยกมือไหว้
โอ้ยกมือขึ้นเยอะ
แบบนี้นะลูกบ้าก็บ้ายอมรั้บคุณ
เลย โอ แล้วกินไปเดือนกว่านี่เพราะ
กินวันที่สองกรกฎาคมค่ะ
ไอ้ ไอ้มือชานี่เป็นไงครับตอนนี้
หายหมดแล้วค่ะ
หายหมดแล้วนะยกแขนยกขาได้ตามปกติแล้ว
ได้เดินไปตลาดสดได้แล้ว
โอ้ยมีแรงแล้ว
เดินจากบ้านไปปากซอยนี่ สิบเมตรยังไม่ได้เลยตอนนี้แต่วันเนี้ยไม่สักสี่เดือนนี่เดินได้แล้วเนี่ยดีขึ้นมาสี่เดือนเอง
แต่ก่อนใช่ไหมครับ โอ้ยแล้วไอ้ขาที่ว่าสั่นเดินหันเทิมนะ
สั่นสั่นแบบนี้นะแบบนี้พอจะลุกขึ้นกลัวจะล้มน่ะเนี่ยพอจะล้มน่ะเนี่ย
อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แบบนี้ค่ะ
ก่อนที่ว่าเราที่แย่นะนะ
ธันวาไม่นับมกราคมพามีนาเนี่ย
ตอนนี้ก็คือปกติหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
จากปกติแล้ว
แล้วลองเดินให้ดูที่เดินไหมเดินเดินได้ปกติเลยนะ
แล้วก็ ขาเลือดมันล็อกแข็งตัวมันก็จางมันก็นั่นแล้วค่ะ
อ๋อที่เป็นขาที่นั้นก็หายหมดแล้วนะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
โอ
เลือดมันจ้ำจ้ำจ้ำก้อนเลือดค่ะ
้ โอ้ที่ว่าเลือดหนืดเนาะเลือดข้นเลย
ค่ะ เลือดเลือดแข็งตัว
ตอนนี้คือถ้าว่าปกติเลยนะ
ไม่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 สั่นแล้วเมื่อก่อนเดินไม่ได้มันจะสั่นไม่กล้าไม่กล้าเดินไงกลัวจะล้ม
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
ค่ะ ล้มถึงเดินเดินก็ไม่ได้ต้องต้องเราไต่ราว
ตอนนี้แทบจะปกติเลยนะฮะ
แต่เราก็ไม่อยากไปนอนอย่างเดียว
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็มาวันหนึ่ง
เอาเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าครับเวลาไม่น้อยนะเอางี้ อยากให้ขอบคุณป้าสาวหน่อยได้ไหมเพราะว่ามามาชุบชีวิตกันใหม่เลยฮะ
ได้ ค่ะ
อ่าตอนตอนนี้เลยเอาขอบคุณ
อ่ะ
ที่คนเอาน้ำให้หน่อยโอ้โห
ขอบคุณพี่สา
ยเนี่ย อื
ตายแข่งกันได้นะคนนี้
ม โอ้ย
ก็ช่วยกันมาตลอดลูกไม่ใช่ว่าสร้างดราม่าไม่ใช่นะ
ดีมากเลย โอ้โหนี่สะสมบุญกัน
คนนี้อยู่ในใจตลอดเลย ขนาดป้าติดเตียงเอ่ยอะไรเอ่ยยังแกงส้มไปให้กินถึงวชิระ
แสดงความชีวิตใหม่ด้วยนะครับเนาะ
ค่ะขอบคุณมากลูก
เอาขอบคุณมากครับที่เป็นวิทยาทานวันนี้ครับ
ค่ะและขอให้บุญคุ้มครองภาษาด้วย
ครับขอบคุณมากครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ดูแลเอาใจ ไม่ใช่ลืมนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ